ายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสําหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโกโ้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกรองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานพร็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟงานรวดเร็ว38,400บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600ร้บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม Coreldor Plugin และ Artcut ใบมีดมาตรฐานมีมาก,กิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ SD Card ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อนเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30 พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติเกกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ usb สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน,น่าใช้สนใจโทร086 982 3702ด้ดวนขายเครื่องตัดสติ c k คู kuko tennis m o ระบบ ac มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาณรบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ windows xp windows vista windows 7 windows 8และ windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานรายละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูงด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชั่น usb 2.0 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรู ไร้กับเครื่องมีมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอีาลาร์คอรดออโต้แคตหรือโปรแกรมอ์ดขัดสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พรินเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัดอีกทีให้ย,ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็ก ร้อมหัวจับใบมีดรุ่นใหม่เป็นแม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบามีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติกเกอร์ให้อีก3าใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาราคาเพียง28,000บาทสนใจโทรศูนย์แปดหกเก้ 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมครดอ,อีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก20,000กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกๆท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกร,รมควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร086 0 2 5